ปั๊ม ulti เคียวได้สักเท่าไหร่นะครับมาดูซัดไปหนึ่งทีปึ้ง7,500ซ่าเหรอซ่าเหรอมันนี่ <laughs> มีเคียวเหรอครับหืม หืม บีบคอผมที
ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับ
โอเคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นสกาดี้กันนะฮะตัวละคร Ragnarok ที่เข้ามาล่าสุดนะครับกับทีมที่ไม่มีตัวละคร Festival สักหนึ่งตัวเลยนะทีมนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน stream ของวันอังคารและวันพุธที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นทีมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะเพราะว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามนะครับจะมีตัวละคร Festival อยู่ในทีมแทบจะทุกทีมเลยนะเรียกว่าทุกทีมเลยดีกว่าแล้วกันนะครับมันไม่ค่อยจะมีทีมไหนหลุดรอดออกมาหรอกที่แบบจะเป็นตัวละครปกติในเกมที่ไม่มี unit Festival นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกสนุกกับเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ ฮะ และ เสียงเท้าเดินเป็นเสียงยักษ์แต่ตัวละครกระป้อยหนึ่ง <laughs> ทำไมไม่ทำให้มันตัวยักษ์เท่าแบบตัวโดรหรืออะไรพวกนี้นะทำตัวเล็กกันนิดเดียวเลยนะฮะตัวละครก็จะเป็นดังนี้เลยนะฮะก็คือสกาดี้นะครับมาคู่กับเมนัสคิวล่าแล้วก็มีตัวของมาโทน่าเป็นตัวแท้งนะครับตัวยืนท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของลุงทวีที่มีหน้าที่เพิ่มเลือดให้กับตัวด้านหน้า3ตัวนั่นเองนะครับสำหรับตัวสกาดี้เองเนี่ย ตัวมันเก่งถ้ายืนได้นานนะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงเอาตัวละครสีแดง3ตัวมายืนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ3ตัวละครที่ยืนคู่กับสกาดี้ตัวนี้นะครับก็มีหน้าที่ทำให้ตัวสกาดี้ยืนได้นานยิ่งขึ้นนะเนาะซึ่ง passive ของเขานะครับมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับมีค่าโจมตีมีค่าป้องกันที่ลดลง 8% ตามจำนวน debuff ที่ติดอยู่บนตัวละครตัวนี้เนาะซึ่งก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับยิ่งมี debuff ติดบนหัวตัวนี้มากขึ้นเท่าไหร่ค่าโจมตีกับค่า defense ของฝั่งตรงข้ามก็ยิ่งลดลงรวมทั้งค่าโจมตีของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับตัวละครตัวนี้จริงๆถ้า skill โจมตีอะไรมันก็จะไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยตัวละครอื่นๆก็จะไม่ได้ตีแรงด้วยเช่นกันแต่ถ้ายิ่งมี debuff เยอะเดี๋ยวมันก็แรงเองแหละครับเนาะอ่ะไปลุยกันดีกว่ามาดูกันดีกว่าว่า ทีมนี้จะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับมากับตาแรกเนี่ยซึ่งก็เป็นทีมเคียวนะครับที่มี คิงเฟนั่นเองนะครับเป็นทีมที่ ชิปหายอีกแล้วคิงการ์ดทองโอ้โห ผมจะบ้า ผมต้องเจออย่างนี้จริงเหรอแต่โอเคแหละไม่น่าเป็นไรมากหรอกมั้ง เพราะเราอยู่กับ เราเจอทีมเคียวนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะ พูดก็ตามตรงนะครับเพราะว่าเลือดเราจะเด้งค่อนข้างเยอะด้วยเนาะแล้วก็ด้วยไฟที่ติดอยู่บนหัวของเรานั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะโอเคเราก็ ตั้งทอนไปก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วดูดเลือดของเมลัสคิล่ามา เราจะปล่อยให้ตัวของสกาดี้เราติดไฟของเมลัสคิล่าเราต่อไปนะเพราะยิ่งติดไฟเยอะเท่าไหร่นะครับมันคือสิ่งที่ดีกับตัวเรามากยิ่งขึ้นนะเนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราตีไปที่ คิงก่อนแล้วกันเนาะ เฮฟวี่เมทัลขึ้นมาเนี่ยครับ ดูดเลือดมาแล้วก็ตีไปที่คิง ทีนี้เดี๋ยวคิงก็จะตีเบาลงในทุกๆ turn ต่อไปนั่นเองเนาะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสบายตัวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถึงแม้เขาจะตีขั้น3มาแล้วตีให้เราแบบ เจ็บได้แค่นั้นเนี่ยใน turn ต่อไปก็ไม่น่าจะต้องหวังอะไรเยอะเนาะ อือฮึ โอเคเราเก็บ ulti สกาดี้เลยดีไหมนะ ก็ดีนะไว้เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ ulti เมลัสคิล่าเลยแล้วกันนะไว้เพิ่มเลือดเมลัสคิล่าด้วยเช่นกันนะครับ <laughs> แล้วก็จุดไฟเผาทุกตัวนะครับ ทีนี้ตัวของเราก็จะมี debuff 2แถวแล้วนะก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ อัพขั้นไปที่คิงต่อเหมือนกันนะ ตีมาแล้วนะสำหรับขั้น2ยังติดคลีอยู่นะครับ สังเกตได้ว่าเลือดนี่แทบจะไม่ลดแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ ชิวๆไปเนาะ ulti ของ โกเทอร์มาแล้วนะซึ่งผมก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรตรงนี้มากนะครับ เรา ulti ใส่คิงไปก่อนเลยเนาะ แล้วก็ ลด stat ก่อนที่จะ ทำเอ๊ะผมว่า ลด stat ไปก่อน ทำอย่างนี้ แล้วก็ ulti แล้วกัน น่าจะดีกว่านะครับ เรากระชากสร้อยไปหนึ่งทีเกือบตาย
巨人族の
Let it go แบนติปั๊ม เฮ้ยไม่เอาโอ้ ulti ผิดตัวทำไมไม่เอาโกเทอร์โอ้โหโดนเคียวไปแล้วทีนี้ไฟหมดหัวดิ โอเคยังพอมีอยู่บ้างนะครับอย่างน้อยโกเทอร์เขาก็ ulti จะได้ไม่ต้องแรงมากนะ อย่างที่เห็นนะครับคือถ้าเราเจอฝั่งตรงข้ามเป็นเคียวแล้วเราเลี้ยง debuff ได้สักแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ เราก็สบายแล้วนะครับ
いただきます。
กินแล้วนะครับ ไปตาต่อไปกันเลยดีกว่านะ มากับตาที่2นี่ครับเจอเป็นโอ้โหทีม full damage ลิเลีย เอาอะไรไปรอด ทีมนี้น่าจะเป็นทีมอีกหนึ่งทีมที่เราน่าจะวัด damage กับเขาไม่น่าไหวนะครับ แล้วมาเป็นโอ้โห double mana fusion ก่อนเลยนะครับ แล้วตีเดี่ยวใส่อ๋อเป็นตีหมู่ แล้วปาของขวัญมาอีกดอกหนึ่งไม่น่ารอดแล้วนะเนี่ย กี่แสนนะวะเนี่ย
この程度なの？
อุ้ยรอดเฉยเว้ย เฮ้ย แต่ช็อตต่อไปก็ไม่น่ารอดอยู่ดีนะ เอาเป็นว่าเผื่อรอดแล้วกันนะครับ เราทอนมาก่อนเนาะ เราดูดเลือดไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อือฮึ คือทีมฝั่งเขานี่เราแพ้ทางค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ซึ่งในตาต่อไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขามีท่า ตีหมู่พายุของไอโรลิเมอรินอีกทีนึงเนี่ย โอกาสรอดมันไม่มีอยู่แล้วเนาะ มีใช่ไหม
これはどうだ？
เออเว้ย ซึ่งแน่นอนว่าตาต่อไปเขาต้องมีการ์ดตีหมู่ของลิเลีย ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหม ซึ่ง เอาตามตรงมันก็ไม่น่าเป็นไรมากหรอก เราก็ทืบเขาทิ้งเลยได้เปล่าวะ ตีลิเลียทำไมวะ ทำไมผมไม่ตีโรลิเมอร์ลิน โอเค ตอนนี้เราก็ต้องปล่อยให้ตัวของไอ้นี่ตายไปหน่อยอะเนาะ ถ้ามันไม่มีไอ้นี่มาก็โอเคแล้วครับ
この程度なの？
เขาเรียกว่าอะไรนะ
怖いか？
เราได้เด้งเลือดสักรอบหนึ่งอะโอเคแล้วจริงๆ เออ <laughs> กูได้เด้งเลือดสักที มันนี่ มันนี่ ไหน <laughs> มันนี่ดิ โรลี่เหรอ โรลี่เหรอ โรลี่เหรอครับ มันนี่ ฮะ ทำอะไรไว้
大地を全身で感じろ。
ซ่าเหรอซ่าเหรอ มันนี่ <laughs> ซ่าไว้เยอะ ซ่าไว้เยอะ <laughs> มีเคียวเหรอครับ หืม หืม
大地の神のために。
มันต้องเจออย่างนี้ ไม่เงย มากับตาที่3นะครับยังเจอทีมเคียวอยู่อีกเหรอ โอเคครับ เป็นเคียวกับคิง แล้วก็ไม่ใช่คิงที่มีการ์ดขั้น3ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ทิศทางที่ดีนะ เราตั้งทอนมาก่อนนะครับ แล้วก็ดูดเลือดทีนึง แล้วก็ตีไปทีนึงที่ตัวของโกเทอร์นั่นเองนะ โอเค เฮฟวี่เมทัลขึ้นมานะครับ ดูดเลือด1ที แล้วก็ตีไปที่โกเทอร์นั่นเอง โอเค จั่วการ์ดได้ค่อนข้างดีนะครับมีเคียวคอยช่วยเผาถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารักมากๆเลยนะ อัพขั้นไปที่โกเทอร์อันนี้บอทแล้วแหละครับนะ ค่อนข้างมั่นใจมากๆนะครับ แต่บอทอย่ากดยอมแพ้นะผมขอร้องแหละ <laughs> ใน stream ผมบอกบอทแต่ละทีที่ผมแทบจะหน้าแตก โอเคเราก็ขอเก็บไฟไปก่อนนะครับตอนนี้เราก็ ใช้ skill เก็บไปเรื่อยๆนะครับตีไปที่โกเทอร์ก่อนเนาะ พยายามเก็บไฟไปที่ตัวของสกาดี้เรื่อยๆเนี่ยครับเราจะได้มีความถึกความทน รับมือรับเท้าของฝั่งตรงข้ามได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะ โอเคตอนนี้ตัวของเรามี debuff อยู่บนหัว2แถวแล้วนะครับคิงตีเราก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้วเนาะ <laughs> ชิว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  โอ้ นี่ดูว่า ชิวชิวโอ้โหแล้วเลือดเด้งทีนึงแบบ สบายสบายเลยนะ โอเคเราก็ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเนาะ เราเก็บการ์ดสกาดี้ต่อนะ คือ เดี๋ยวมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ย การ์ดตีเดี่ยวเนี่ยมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะจากตอนแรกที่เราตี 14,000 ตอนนี้จะ 40,000 แล้วนะครับตัวเลขสลับกันนิดเดียวเท่านั้นนะ แต่การ์ดดาวแรกเนี่ย <laughs> เกตัวของคิงเองมี ulti ใน turn หน้านะครับ จริงๆผมลองรับ ulti ให้ทุกคนได้ดูเลยก็ได้นะไหนๆเขาก็เป็น bot อยู่แล้วเรามารับ damage ให้ดูเลยก็ได้ คือมันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วเรื่อง ulti ของคิงอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้แรงอะนะ พอใช้เลือดเราก็จะเด้งอยู่ดีนะครับ ตึบตึบเอ๊ะแต่เราไม่มีทอนนี่หว่าใช่ไหมเรามีทอนเราฆ่าทิ้งเลยก็ได้นะ เรา ulti ตึมตึมตึม ไม่มีทอนเดี๋ยวตัวเคียวมันจะมา <laughs> ulti ใส่ตัวของสกาดี้เอาเราเอานะฮะ มันจะลำบากลำบากเอาอ่ะกระชากสร้อยไปนะครับ แล้วก็
逃さない。
ทิ้งระเบิดน้ำแข็งเดินกลับแบบมาสไลเดอร์ เก็บแบบชิวๆทีนี้ตัวของเคียวก็จะกด ulti แล้วก็จุดไฟเราเพิ่มนะครับก็ยินดีต้อนรับครับใส่มันเลย ตัวของโกเทอร์นะครับเลือกที่จะเก็บ ulti มาก่อนแล้วก็ตัวเคียวกด ulti นั่นเองนะ อัพขั้น2มานะครับ ulti ใส่มาที่ตัวของสกาดี้นะ หมัดไม่หกเพิ่มปั๊ม 21,000 จุดไฟเพิ่ม <laughs> แต่ไอ้ debuff 2แถวมันลด damage ไม่ค่อยเยอะเนาะฝั่งตรงข้ามยังเหลือเลือด 2,600 เอ้ยโจมตี 2,600 อยู่นะครับแต่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วปะเราตีไปทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะฮะแล้วก็หันมาตีตัว นี้ต่อ โอเคเราก็ชักสร้อยไปหนึ่งทีนะครับ
こらえた。
99,000นะครับสำหรับการ์ด2ดาว แล้วก็ทิ้งดาบน้ำแข็งไป1ดาวเท่านั้น ปื๊ด 48,000
逃さない。
ขั้น2ปื๊ด 65,000แล้วคือมีเซลดิสช่วยแบบเพิ่ม debuff บนหัวอีกปะใช่ไหมมันคือ debuff สีแดงปะ
俺から逃れる術はない。
โอ้แล้วเพิ่มเต็มไปหมดเลย เพลินๆ เต็มกระบาลอ๋อมันไม่ได้สีแดงเนาะเดี๋ยวเหลือเท่าไหร่เหลือ 1,800เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรกินแล้วอ่ะวันเนี้ย อ่ะแล้วเราก็ตีเดี่ยว2ใบนะครับน่าจะไม่รอดแล้วเนาะ กด ulti ไปนะครับสำหรับเอลซ่า
巨人族の狩人のや り方を見せて。
Let it go ตูม แล้วก็ตีเดี่ยว2ทีไปที่เคียวนะครับปึ๊บ ตระ เลือดดำด้วยนะ เรียบร้อย
狙った獲物は逃さない。
บีบคอผมที <laughs> มากับตาสุดท้ายนะครับเจอเป็นทีม full damage ดัต 3,000 ปีนะครับใส่ตัวอิสตินเขียวตรงกลางมาด้วยนะ โอ้โห ผมขอปาโลมาใส่ผมหน่อยได้ไหมผมอยากได้มากเลยโอเคเราทำอย่างนี้มาแล้วเราก็ตีไปที่เราไม่ตีดัตเนาะเพราะดัตมันเลือดเด้งค่อนข้างสูงนะครับเราตีไปที่อิสตินเขียวก่อนแล้วกันนะเฮฟวี่เมทัลเริ่มขึ้นมาก่อนเลยนะครับดูดเลือดมาหนึ่งทีแล้วตีไปที่อิสตินเขียวนะครับ100,000 เอ้ย 14,000นั่นเองนะ โอเคจุดไฟได้สวยนะครับ เป็นอิสตินเขียวที่ใช้การ์ดปาโลมานะครับใส่มา โอ้ debuff บนหัวเต็มอย่างนี้สวยงามตีเดี่ยวมาใส่ตัวของมาโทน่านะ2ใบนะครับ ก็น่าจะเป็น bot เช่นเคยนะอย่างนี้อ่ะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เจอคน2แล้วก็เจอ bot 2ก็ถือว่าเฉลี่ยกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะโอเคเราก็ ยังคง ทำได้ นะครับ เมื่อกี้ผมเมาเบิลปะ ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมกดดัดแล้วมันหลุดเป้าดัดใช่ไหมครับ ใช่ใช่ไหม โอ้โหเจริญพร โอ้จะไปลบ buff ดัดซะหน่อย โอเคตอนนี้ตัวของสกาดี้มี debuff บนหัวเกือบ2แถวแล้วนะครับก็ อยู่ในจุดที่เรา chill แล้วนะเอาจริงๆผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมกด auto มัน จะยังชนะอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะ damage ที่เข้ามาก็ถือว่าน้อยในระดับหนึ่งแล้วนะแต่คือเรายังจำเป็นนะครับที่จะต้องลบ buff ตัวของดัตอยู่อย่างสม่ำเสมอนะเพราะว่ามันมีเรื่อยๆนี่ก็ลำบากใจเหมือนกันนะ เกตเราลบ buff ulti ทิ้งไปเลยก็ได้นะแล้วก็ เผื่อไม่ตายแต่ผมมั่นใจว่าตีทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะ เพราะด้วย debuff เยอะขนาดนี้นะครับ ulti ของเมลัสคิล่านี้ก็อยู่ที่ประมาณ7ไม่ใช่7ดิ 140,000 ถึง 170,000 ได้แล้วนะครับตีใส่ดัตอย่างเงี้ย นะคือแม่งแรงมากๆ เอาเลยฮะการตีเดียวมาจะ 40,000 แล้วนะครับแต่หลักตอนแรกที่ตี 14,000 เท่านั้นนะ โอเค ที่เหลือก็น่าจะชิวๆแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับสำหรับตานี้ ตัวของอิสตินยังจะใส่มาอยู่อีกเหรอ ปาโลมาใส่มาเพิ่ม debuff ให้เราเพิ่มอีกเลยฮะ โอ้ของดี แล้วยิงปืนจิ้วจิ้วจิ้ว3รอบมาเนี่ยฮะหมัดเพลิงมา1รอบตีมาติดคียังได้แค่ 13,000นะครับ เราเก็บเคียวไว้อยู่ดีนี่ครับปล่อยเขาไปนะ อุ้ยไม่เอาเราเอางี้ดีกว่า กระชากสร้อยรอบเดียวน่าจะตายได้แล้วนะ ถูกไหมผมว่าผมน่าจะคำนวณไม่พลาดนะครับ แรงขนาดนี้ มากระชากสร้อยหนึ่งทีบระ 100,000โอ้โห โอ้แต่ช่วยไม่ได้เมื่อกี้เราตีตัวสีเขียวเนาะ อ่ะอีกทีนึง แล้วบระโอ้อันนี้ตีไม่ติดคีลืมไปว่าติดบัญญัติของเซลดิสนะครับเมื่อกี้ตอนนี้ตัวของเราก็มี debuff โอ้โหขนาดนี้อะ debuff จะแถวที่4แล้วขึ้นมาเป็นตึกใบหยกแล้วเนี่ย ulti เคียวได้สักเท่าไหร่นะครับมาดูซัดไปหนึ่งทีปึ้ง 7,500 โคตรยังเบา อ่ะเราสร้าง debuff อันหนึ่งนะครับกด ulti หนึ่งรอบ แล้วก็ไฟหนึ่งทียังไงก็ไม่น่าจะมีใครรอดแล้วนะกระชากสร้อยซึม 64,000นี่ครับ ultimate นี่คือขั้นหนึ่งเท่านั้นนะ Let it go แล้วก็ปาดาบน้ำแข็งไปเนี่ยมีดน้ำแข็งจ้วงไส้เดินกับแบบแมสไลเดอร์ เก่งไงขอบคุณทุกคนเนี่ยที่เข้ามาดูในคลิปนี้คลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปเลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม